ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HOROVIP Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทองนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดูดวงเด่น ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดใน ปีมะเมียหรือปีม้า อยากจะรู้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง เราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์นะครับ ปีมะเมียหรือปีม้านะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ผมว่าคุณทำอะไรก็แล้วแต่หรือคาดหวังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย โอกาสที่คาดหวังแล้วประสบความสำเร็จ หรือมีโอกาสที่จะได้มา มีโอกาสเป็นไปได้ อะไรที่คุณตั้งใจแล้วก็ตั้งเป้าเอาไว้ ผมมั่นใจว่าถ้าคุณขวนขวายและก็กระตือรือร้นในช่วงครึ่งเดือนแรกโอกาสที่คุณจะสามารถที่จะทำสิ่งสิ่งนั้นเป็นผลสำเร็จมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเหมือนคนเบื่อหน่ายท้อแท้ หรืออาจจะมีเหตุมีเรื่องที่ทำให้คุณอาจจะ ไม่สบายอกสบายใจนะครับ ก็อาจจะปลีกวิเวก หรืออาจจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมก็แล้วแต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้ หรือไม่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะเอ่อเอ่อเดินทางไกลจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ก็แล้วแต่นะครับ มีโอกาสที่จะไปได้ทุกอย่างทุกที่ทุกเรื่องเลยทีเดียว จะไปหาญาติ จะไป ติดต่อกับใครหรือว่าจะไปพบใคร ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางในช่วงนี้ ถ้าคุณได้เดินทางในช่วงระยะเวลานี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องอันตรายหรือว่าเรื่องร้ายแรงแต่อย่างใด แต่ถ้าไม่ได้เดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ครึ่งเดือนแรกนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน ผมว่าคนที่เกิดในปีมะเมียนะครับ ดวงการงานของคุณยังโอเคอยู่ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือน ก็ถือว่างานของคุณยังไปได้อยู่ หรือยังมีโอกาสที่จะได้ทำงานอยู่ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนงานหรืออยากจะออกจากงานเพื่อจะหางานใหม่ ก็สามารถที่จะได้งานใหม่ทันทีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าดวงดาวที่โคจรอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ยมันยังส่งผลบวก ส่งผลดีต่อตัวของคุณ ฉะนั้นโอกาสที่คุณยังได้ทำงานต่อก็มีโอกาสเป็นไปได้ ไม่แน่ครับเผลอๆอาจจะมีงานเสริมหรืองานพิเศษ บางคนทำงานประจำทำงานกินเงินเดือน ก็อาจจะมีทำ โอ ที หรือทำล่วงเวลา แต่ถ้าในสถานการณ์ตอนนี้การทำ โอ ที อาจจะไม่มี คุณอาจจะหางานพิเศษหรืองานเสริม เพื่อจะมีรายได้เข้ามาหล่อเลี้ยงคนในครอบครัวก็มีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นคนที่เกิดในปีมะเมียในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เรื่องงานผมมั่นใจว่าคิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหาหรือมีความกังวลใจแต่อย่างใดนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัว ดวงการงานของคุณก็ยังส่งผลบวกหรือส่งผลดีต่อตัวของคุณแน่นอน ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรทำงานอะไร หรือจะมีงานเป็นจ็อบเสริมพิเศษเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าคุณทำมันโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามา หรือมีโอกาสที่เราจะได้ต่อยอดในเรื่องของอาชีพในเรื่องของธุรกิจนั้นๆ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นโดยสรุปว่าเรื่องของงานสำหรับชาวปีมะเมียไม่น่าจะกังวลหรือไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ก็ถือว่างานยังไปได้ดีหรืองานยังราบรื่นอยู่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างไรบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าตำแหน่งการเงินก็ยังโอเคอยู่ เพราะว่าตำแหน่งดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินยังโคจรตกในเรือนของโชคลาภและความสำเร็จ นั่นก็แปลว่าชาวปีมะเมียการเงินยังพอหมุนได้หรือยังพอหาได้อยู่ ถึงแม้อาจจะได้มาไม่มากมาย แต่ก็ยังพอที่จะหมุนหรือพอที่จะจับแพะชนแกะก็คือได้ซ้ายออกขวาได้ขวาออกซ้ายก็ยังพอหมุนได้อยู่ ถึงแม้จะไม่เหลือแต่ก็ไม่ ลำบากอย่างใด การเงินของคุณก็ยังคล่องตัวอยู่ ยังมีรายได้เข้ามาจุนเจือคนในครอบครัวหรือจุนเจือภาระที่คุณมีอยู่ ฉะนั้นโดยสรุปการเงินของคุณยังโอเค หรือว่ายังดีอยู่อย่างแน่นอนนะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของดวงความรักดูบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะเมียนะครับ ถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ครองคู่ชีวิตอยู่แล้ว ผมว่าตอนนี้เหมือนเอ่อมีความเอ่อเอาใจใส่กันมากขึ้น นั่นแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังดีอยู่ หากคุณต้องการให้แฟนหรือให้คู่ครองคู่ชีวิตของคุณช่วยเหลือในเรื่องใดก็แล้วแต่โอกาสที่แฟนและคู่ครองจะช่วยเหลือในสิ่งสิ่งนั้นมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ถ้ามองดูในเรื่องของดวงดาวที่มันยังโคจรดี นั่นก็แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณก็ยังไปได้ราบรื่นอยู่ หรือว่ายังใช้ชีวิตดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นปกติอยู่ ก็คิดว่าคงไม่น่าจะมีปัญหารุนแรงแต่อย่างใด ถึงแม้จะมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆดูบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตจนถึงขั้นทำให้เกิดปัญหายกใหญ่เช่นจะต้องเลิกกันหรือหย่าร้างหรือแยกทางกันเชื่อว่าคนที่เกิดในปีมะเมียในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ความรักของคุณยังไปได้ราบรื่นอยู่นะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งก็ไม่แน่นะครับโอกาสที่คุณจะได้ทำความรู้จักหรือจะได้เปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าดวงดาวมันโคจรย้ายเข้ามาตั้งแต่ในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วและมันก็ยังอยู่ในราศีที่ดีสำหรับตัวของคุณฉะนั้นโอกาสนะครับที่คุณจะเปิดใจหรือสานสัมพันธ์หรืออาจจะสร้างคะแนนในช่วงระยะเวลานี้ก็มีโอกาสที่จะไปได้ดีหรือหรือไม่ก็ความสัมพันธ์ของคุณก็มีโอกาส ก้าวหน้าและก็มีโอกาสที่จะได้ ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับจนถึงขั้นอาจจะวางรากฐานในอนาคตด้วยกันทั้งสองคนก็มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นโดยสรุปความรักของคุณก็น่าจะไปได้ดีอยู่ถึงแม้จะ เพิ่งเจอก็ยังมีเรื่องดีๆให้เปิดใจซึ่งกันและกันก็ถือว่าคงไม่น่าจะมี ความกังวลใจหรือความซีเรียสแต่ประการใดนะครับเรามาโฟกัสในเรื่องของดวงโชคลาภดูบ้างนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของดวงโชคลาภก็คิดว่ายังพอมีอยู่นะครับโดยเฉพาะในเดือน สิงหาคมนี้เพราะตำแหน่งของดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภตอนนี้มันมารุมมาตุ้มในราศีที่ดีและก็ถึงปีเกิดของคุณนั่นแปลว่าถ้าคุณจะเสี่ยงโชคหรือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในเดือนสิงหาคมนี้โอกาสที่จะถูกรางวัลมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับหรือไม่คุณอาจจะอยากจะพึ่งพาอาศัยหรือขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็ไม่แน่ครับโอกาสที่ผู้ใหญ่เหล่านั้นจะช่วยเหลือเราในทางใดทางหนึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับหรือไม่ก็ติดต่อหรือพูดคุยกับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่เขาเราเคารพรักก็มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือหรือถึงแม้จะได้เอาทรัพย์ของเราที่มีอยู่ไปขายเพื่อจะเอาเงินมาหมุนเวียนใช้จ่ายในธุรกิจในการงานหรือในครอบครัวของเราก็ยังสามารถที่จะมีโอกาสเป็นไปได้ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าโชคลาภอาจจะไม่ได้มาจากช่องทางเดียวก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้หลากหลายช่องทางนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องที่มันเป็นเรื่องลบๆหรือเรื่องที่ไม่ดีก็อาจจะตีโจทย์เป็นเรื่องของบริวารหรือลูกน้องซึ่งตอนนี้ตำแหน่งดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารลูกน้องก็ยังโคจรไม่ดีสักเท่าไหร่ฉะนั้นใครมีบริวารลูกน้องตอนนี้ต้องทำใจครับบางทีอาจจะทำงานเสียหายหรืออาจจะ คุยกันไม่ค่อยเข้าใจ คุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะทิ้งงานหรืออาจจะสไตรค์ก็เป็นไปได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของบุตรหรือลูก คนที่เกิดในปีมะเมียถ้าเกิดมีบุตรมีลูก ช่วงนี้ลูกอาจจะทำให้เรารู้สึก ไม่สบายใจ รู้สึกเครียดหรือรู้สึกเป็นห่วงนะครับ หรือทำอะไรให้เรารู้สึกหนักอกหนักใจ ก็ต้องเอ่อค่อยๆคุยค่อยๆปรึกษาหารือให้ค่อยๆให้คำแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าพูดจารุนแรงมากเกินไป เดี๋ยวมันจะเตลิดเปิดเปิงกันไปกันใหญ่ ก็อาจจะเป็นการแก้ไขได้ไม่ทันท่วงทีนะครับ ส่วนเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยสำหรับคนที่เกิดในปีมะเมียก็ต้องระวังหน่อย เพราะว่าในช่วงกลางเดือนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ตำแหน่งดาวปีเกิดของคุณโคจรในเรือนชะตาที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ ฉะนั้นโอกาสที่ตัวของคุณจะเจ็บจะป่วย หรือจะมีเคราะห์หรืออาจจะมีเรื่องสุขภาพเข้ามา ก็มีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็ safety ตัวเองให้มากหน่อย เพราะตอนนี้โควิด สิบเก้า ก็ยังระบาดทั่วโลกเลยทีเดียว ฉะนั้นโอกาสที่จะมีเรื่องของเอ่อติดหวัดนะครับ ติดวัค เอ่อ ติดเชื้อโรคหรือว่ามีโอกาสที่จะมีเคราะห์เล็กๆก็มีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นก็ต้องใส่ใจแล้วก็อย่าประมาทในชีวิต ฉะนั้น คลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุย ดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ไอ ดี ไลน์ ก็คือภูมิ แอสโตร ห้าเก้า เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ การดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วย แต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป แต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอน เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป โปรดติดตามกันเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ